ออกมาแล้วตอนนี้ออกมาแล้ว
ครับพี่น้องออกมาแล้วครับพวกพระเรื่องกลางมาไม่มีปีมีคุยครับน้ำท่วมชาวไทยกินดาวชาวประชาชนเดือดร้อนเพราะทั้งคู่บทที่ขยี้ตีตื้นมาไม่เคยเจอกันมาก่อนครับออกมาแล้วพี่น้องออกมายิงด้วยร่องน้ำสีแดงเสื้อสีเหลืองในน้ำเกตสุดานาวาเปลี่ยนชื่อมาแล้ว5 ครั้งไม่เคยชนะใครเลยเปลี่ยนชื่อมา5 ครั้งไม่เคยชนะใครเลยเกตสุดานาวา
เป๋แล้ว
มาแล้วพี่น้องบ้านของร่องน้ำสีน้ำเงินในนามของเทพทินกรร่องน้ำสีน้ำเงินยังเป็นรองยังเป็นรองร่องน้ำสีน้ำเงินกอดคอที่เขาไรกอดคอตะพุบนางสาวเกตสุดา นางสาวเกตสุดานาวาเสื้อเหลืองก็อยู่ร่องน้ำสีแดงขอนพญาแสนภูเปลี่ยนชื่อเป็นเกตสุดานาวาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยน5 ครั้งก็ไม่เคยชนะใครบอกว่าเทพทินกรไม่มีเทพทินกรจะกอดคอตีเขาขึ้นขี่คอนางสาวเกตสุดาได้หรือไม่นางสาวเกตสุดาพายเนี่ยนางสาวเกตสุดาพายเนี่ยไอ้หนุ่มเทพทินกรหายไปหายไปไล่ปี้ไล่ปี้ไปไปไปไล่ทันไม่ทันไม่ทัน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 นี่ไปนี่ไปนี่ไปไอ้หนุ่มเทพทินกรถอดใจไล่ปี้นางสาวเกตสุดาไม่ไหวเข้าเส้นชัยไปแล้ว
เก่ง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 
ทีมเทรนเนอร์ บ้านของ